พูดง่ายนะแต่ทำเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ
อืม
เราเล่นกับความรู้สึกป่ะรู้ป่ะ เราเล่นกับคนนะตัวเอง
บางที่
เล่นกับไฟอ่ะ
บางคนคือแบบว่า อยู่คนเดียวมานานใช่ไหมพอเข้าไปแล้วไปเจอคนพูดหวานพูดเพราะก็หลง
อืม อีตอนนี้ก็คุยดีนะ
เออ
อืม
เราใหม่ๆเราก็ทำแบบทำใจก่อนดีกว่าเราอย่าเพิ่งเป็นหลงไปอะไรเขาเราต้องเรียนรู้เขาก่อนเนาะ
เธอต้องเข้าไปเจอเอง
ไอ้
ไปนั่งกินไปนั่งคุยกันขนาดนั่งกอดกันกับเขาฉันก็ทำมาแล้ว
อืม อือฮึ
ถึงกับขั้นจะนอนด้วยกัน
อือฮึ
แต่มวยเขาไม่ชกแค่นั้นเอง
อืม
พอจะขึ้นแบบ ชกกันนะเธอก็รู้นอนด้วยกัน
อือฮึ
ของมันก็อ่อน
อือฮึ
เพราะว่ามันใส่ถุงยางเลย
อือฮึ
เขาบอกไม่ต้องใส่ถุงยางเธอจะนอนนะฉันบอกไม่เอา
อืม
ฉันไม่รู้ว่าเธอผ่านใครมามั่ง
ใช่
ความปลอดภัย เขาบอกถ้าใส่ถุงยางก็อ่อนอ่อนก็อ่อนไม่ได้ก็คือไม่ได้มันก็หงุดหงิดฉันแล้วอ่ะ
ที่ลูกแบบว่าลูกก็ สนับสนุนแม่แล้วยังบอกแม่อีกว่าอย่าให้หลงเขา
มันอยากให้เราฉันรู้ไง แม่ต้องทำใจแม่
เออ
อย่า ปล่อยใจไปเยอะแล้วแม่จะเจ็บ
อือฮึ อือฮึ
แล้วมันก็จะปวดเพราะแม่เล่นกับไฟ
ใช่ ใช่บางคนเขาก็คารมดีอะเนาะ
ไม่เขาเรียกอะไรผู้หญิงกับผู้ไฟเขาเรียกไฟกับน้ำมันไง
ใช่แต่ผู้ชายก็คือแบบบางคนมันคารมดีอะนะ
ผู้หญิงก็ใช่ย่อยที่ไหน
เออใช่ถ้าเข้าไปในแอปแล้วมันก็ต้องแบบอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหม จริงไม่จริงเราก็ต้องพูดออกไปใช่ไหม
บางทีผู้ชายคนผู้ชายสองคนแล้วนะถามฉันมา เธอเข้ามา วัดซุกสุมันถามเลยนะ
อือฮึ
ฉันก็เลยบอกว่า ฉันหาผู้ชายที่แบบว่าพัดสันซุเมีย
อือฮึ
นะ
ใช่ที่เข้ากับฉันได้แบบ
เออ
เออแบบชอบเหมือนฉัน
เออฉันก็ตอบอย่างนี้นะบางคนมันถามสองคนแล้วที่ถามอยู่ตรง
เออ
วัดซุกสุ อีสู้กับมัน
แต่ถ้าเขาถามตรงๆก็ดี เออมันไม่อ้อมค้อมว่ะ
ถามเลยนะ เออแล้วทีนี้ฉันก็ถามว่า
เออ
เออ อีสู้เหรอ มั่นในพัดซูเมีย
อืม
อีคนนี้ก็เหมือนกันคนที่ฉันคบได้5
อืม
วันนี้
อืม
เขาก็ถามเลยว่าวัดซูซูอีซูมันในพัดซูเมีย คนอุนเทพนะ
อืม
เร็วมากเลยนะก็เทพ เขาก็บอกเออเธอเน็ตเธออะไรนะ ก็ครั้งแรกครั้งที่สองเออเธอเน็ตอะไรนะมันก็อยากคบกับเราคือว่าทุกครั้งคบมันก็คงจะหวังปี้อ่ะ
อืม
แต่มันคบกับฉันอ่ะ มันครั้งที่สี่แล้วมันปี้ไม่ได้
เธอเน็ตที่ภาษาไทยแปลว่าอะไรนะเดี๋ยวกัน
รีบ
ไม่ภาษาไทยเออ อารมณ์ดีอะไรแบบเนี้ยแบบเออเป็นคน
อารมณ์ดีล่าเริง ล่าเริงเน็ต
อือฮึ
นะ แล้วทีนี้ก็ โอ้ยไอ้รันต้องเข้าไปรู้เอง เพื่อนได้บอกฉันเจอมากคนนี้จนหัวใจเพื่อนฉันเนี่ยเขาด้านชา
อือฮึ
นะ แต่ฉันไม่ถึงขั้นนั้นหรอกฉันคงจะคบอีกสองสามคนนี้ฉันก็เลิกแล้วเพราะว่าฉันรู้แล้วว่าอารมณ์ฉันเปลี่ยนแปลงอะพึบพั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 บ
จริงๆเราแบบว่า คนที่ผัวตายกับคนที่ ผัวทิ้งนี่มันก็อารมณ์คนละอย่างกันนะเนาะเวลาหามันก็ คนละแบบกันเพราะว่าคนหนึ่งเจอผัวทิ้งมาผัวเป็นแบบนี้แล้วเราก็ต้องหาอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
อืม
เออคือคนผัวตายนี่คือไม่รู้ว่าเออจะหาแบบไหนก่อนใช่ไหม
อืม เพื่อนฉันนี่นะผู้ชายเข้ามาเขาเอาใจผู้ชายทุกอย่าง
อือฮึ
เพราะว่าเขาต้องการให้ผู้ชายหลงเขา
อือฮึ
หลงแล้วไม่พอเขาต้องการให้ผู้ชายน่ะให้เงินเขา
อือฮึ
แล้วเขาต้องการให้ผู้ชายน่ะ แต่งงานกับเขาเขาทำทุกอย่างนะตัวเองเอาใจผู้ชายสารพัดแต่ของเรานี่ธรรมดา
อืม แล้วตอนนี้เขาได้ยัง
ผู้ชายก็บอกว่าจะแต่งงานด้วยปีที่แล้วตอนนี้ก็จะมาเลื่อนเป็น ใหม่ เขาจะแต่งงานใหม่กับอัพเพินนี่แหละปีนี้แหละ
อืม อือฮึ อือฮึ
แต่เขาคบกันมาปีกว่าแล้ว
อืม เจอกันในแอปนี่แหละ
ไม่ใกล้ในแอปนี่แหละ
อือฮึ
แต่ผู้ชายไม่สบายผู้ชายเป็นโรคหงุดหงิดแต่ยิ่งอารมณ์ก็เปลี่ยน
โรคหงุดหงิด ใบทอง
เขาอายุ65ผู้ชาย
อือฮึอ๋อใบทอง
หงุดหงิดแล้วก็มีโรคประจำตัวเยอะ
นี่ไง ของเรานี่เด็เพราะว่า
หงุดหงิด
60กว่าแล้วมีแต่
แล้วคนอื่น
วัยทองมันหงุดหงิด
ที่เขาคบมาไม่มีใครจะแต่งงานด้วยมีคนนี้คนเดียว
อืม
เขาก็คงจะหวังพึ่งมันน่ะแหละ
อืม
เขาก็อายุ48เพื่อนร่วมงาน
อืม
เขาเลิกกับผัวผัวเขาก็ไปติดผู้หญิงคนอื่นก็ไปติดที่แอปอย่างนี้แหละ
อืม
ผัวเขาก็เขาทำงานเยอะเขาไม่มีเวลาให้ผัว
อืม
ผัวก็เลยมีเวลาก็เลยไปเล่นอย่างเงี้ยแอปอย่างเงี้ยก็ไปติดผู้หญิงเขาบอกให้ไปเจอที่เมืองไทยเขาก็ไปเมียก็ตามไปเงินเสียตั๋วเครื่องบินเงินอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราวโอ้
อืม อืม
ยมันก็บอกสุดท้ายก็เลิกกัน
อืม
เพราะแกก็เชื่ออยู่ในหัวล่ะว่าผู้หญิงรักเขาเขาบอกเมียเขาน่ะไม่ได้รักเขาหรอกอยู่กับเขาก็เพื่อเงินอยู่กับเขาก็เพื่อจะได้ทำงานได้เงินเยอะๆแล้วก็ส่งไปบ้านโอ้ยมันมองไม่เห็นความดีเมียมันไปหลงเขาหมดอ่ะสุดท้ายมันก็เลยเลิกกัน
อืม อืม เอา แต่ เอามันก็จะอย่างนั้นจริงๆแหละเพราะว่าคนไทยส่วนมากมากก็อยากทำงานได้เงินใช่ไหม ถ้าคนที่ว่าไม่หวังพึ่งผัวน่ะ เหมือนพวกเรานี่แหละเราคงคิดว่าเออมาก็สร้างครอบครัวด้วยกันใช่ไหม แต่ทำงานก็ทำแบบนี้เนาะ
อืม
อันนี้ ผัวก็เลยคิดไปว่าเราทำแต่งานงานงานหาแต่เงินส่งบ้านเนาะ
อืม
อือฮึมันก็ต้องคิดแหละทั้งบ้านเราก็ต้องเผาเบาหน่อยนะ เพราะว่า เราจะมาดูแลเขาตลอดไม่ได้อะถ้าเราทำใจได้มันก็จะดีนะ
อืม ไม่ต้องดื่มแล้วฉันพอแล้วฉันจะเมา
อืม
แค่นี้พอแล้วฉันต้องดื่มน้ำ
กำลังจะไปเอา
ไม่เอา อืม
รู้เปล่าคนไทยส่วนมากอยู่นี่เขาก็จะคิดกันแหละว่า
ทั้งขวด
ทำงานแล้วก็เดี๋ยวพอ มีเงินเรากลับไปอยู่บ้านใช่ไหม
ฉันยังไม่
แล้วฝรั่งมันรอไม่ไหวอ่ะ
แต่ฉันไม่มีบ้านอยู่เมืองไทยก็เลยพูดไม่ได้ นั่นแหละตกยาวๆนั่นแหละคุณจ๋า
ก็นั่นไงเดี๋ยวก็ขาย ห้องนี้แล้วก็ไป <laughs> ขายบ้านที่อยู่นี่แล้วก็ไป
ตัวเองก็พูดง่าย เดี๋ยวนี้เขามีกฎหมายมาใหม่เขาให้ตัวเองมาอยู่นี่ครึ่งปีไปอยู่เมืองไทยครึ่งปี
อืม เนอะ
เพิ่งออกเมื่อไหร่นี่เอง ได้ยินข่าวปะ
ก่อนโควิดก่อนโควิดเออก่อนโควิดเขาจะไม่ให้เรา
ได้ยินข่าวปะ ได้ยินข่าวว่าไอ้หน่องมาอยู่เนี่ย
ใช่เขาไม่ให้เราไปอยู่ตลอดเขามีกฎขึ้นมาแล้ว
อืม